พระเดชพระคุณหลวงปู่เดือนชัยได้ไลน์มาบอกว่าใกล้จะถึงวัดท่าหลวงเราแล้วนะครับเอ้าขณะนี้ถ้าพร้อมเราพร้อมไหมตอนนี้เราจะได้นำร่าง ไอ้ไข่เข้าสู่บริเวณงานเราช่วยกันมาเรามาช่วยกันจับมาช่วยกันส่งนะมาช่วยกันอนุโมทนาสาธุแล้วนะเอา กองดาวกลับแล้วเหรอ กองดาวมาร่วมสักนิดหน่อยได้ไหม มาช่วยกันมาช่วยกัน
ครับตอนนี้หลวงปู่ก็เดินทางยังบ่ถึงนะครับ อีกบ่โดนนะครับ อีกบ่กี่กิโลนะครับ ซึ่งทาง ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นะครับ ก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังที่เข้าสู่อำเภอท่าหลวงอยู่นะครับหลวงปู่เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
วันนี้ไม่ใช่สายันนะครับนะวันนี้เป็นไอ้ไข่ นะตัวเอกของงานเลย วันนี้นะเรามาร่วมพิธีบวงสรวงไอ้ไข่กัน
เราจะพาท่านผู้ชมมาส่องทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถที่นำไอ้ไข่มาร่วมพิธีในวันนี้ก่อนนะครับ
ทีแรก คนแตกตื่นนึกว่าสายันกับยอดรักมาลายเต็มเลยนะไม่ใช่จ้ะนะวันนี้
นี่เป็น ทะเบียนรถนะครับ ที่นำไอ้ไข่มาวันนี้นะครับ749ตอนนี้รอหลวงปู่ก่อนนะครับหลวงปู่ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับ
ครับใกล้จะหมดไปทุกขณะเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดละ999 499 หรือ199นะแล้วก็ ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยเนี่ยนะชุดบูชา ขันโค นะครับชุดละ100นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับนั่งตามเก้าอี้นะครับนะนั่งตามเก้าอี้นะนั่งตามเก้าอี้บางท่านก็ จองเก้าอี้แล้วก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวทานขนมนมเนยอะไรเนี่ยนะให้อิ่มให้เป็นที่เรียบร้อยเข้าห้องน้ำ
ตอนนี้ก็มีพ่อค้าแม่ขายนะครับลอตเตอรี่มารอนะครับ
นะครับเข้าห้องน้ำอะไรก็ นะ
มารอขายลอตเตอรี่ครับและก็รอ
ให้เรียบร้อยเลยนะครับนะเดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงปู่เดือนชัยมาเนี่ยนะเราก็จะ
หลวงปู่เดือนชัยกำลังเดินทางมานะครับ
ทำพิธีเลยส่งพระเคราะห์นะ
เดี๋ยวพี่น้อง FC รอสักครู่นะครับเดี๋ยวหลวงปู่เดือนชัยกำลังจะเดินทางมาถึงนะครับ ตอนนี้เข้าสู่อำเภอท่าหลวงแล้วนะครับ อีกสักครู่ก็จะเดินทางมาถึงนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินนะครับ จะนำ พา FC ทุกท่านนะครับ ส่อง
เจ้าหน้าที่เตรียมน้ำมันมาเนอะ
ทะเบียนรถหลวงปู่นะครับ เดินทางมานะครับ
เตรียมไอ้ สีผึ้งนะเราเอาสีผึ้งมานิดนึงนะครับท่านจะปิดทองนะครับก็เอาแค่ถึงนะครับอย่าเอื้อมไปจะเอาเก้าอี้ไปเลยเนาะเอาแค่ถึง ก็นั่นน่ะสินะครับเดี๋ยวคณะกรรมการก็ดูแลด้วยเนาะเจ้า คณะกรรมการไปดูสีผึ้งมานะ จุดธูปบอกนะครับจุดธูปตรงนี้นะแล้วไปปักตรงนู้นนะเอาเทียนมาไว้เนี่ยจุดธูปตรงนี้นะ แล้วก็ไปปักตรงนู้นนะเอาเทียนลงมานี้เนี่ยพี่ทิศมาตั้งตรงนี้ให้เขาจุดตรงนี้นะ
ตอนนี้เรารอหลวงปู่เดินทางมาถึงนะครับช่วงนี้ก็5 โมงแล้ว5 โมงเช้านะครับรออีกหน่อยครับ หลวงปู่ก็กำลังจะเดินทางมาถึงนะครับ เรามาส่องทะเบียนรถแล้วก็ส่องเลขมงคลนะครับที่หลวงปู่จะให้ในวันนี้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้อัปเดตไลฟ์สด
ตอนนี้แล้วก็บอกปรึกษาคณะกรรมการแล้วท่านที่จะปิดทองนะครับไอ้ไข่ทำบุญตามกำลังศรัทธามีดอกไม้
นะครับ
ธูปทองนะครับเชิญอาจารย์ที่เอาน้ำมันมาได้ปิดทองไอ้ไข่ติดนะเชิญจ้ะเชิญเลยนะ นะครับทำบุญตามกำลังศรัทธานะใส่ตู้เลยนะครับการทำบุญเนี่ยเราต้องอนุโมทนานะการทำบุญต้องอนุโมทนาตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับนะทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาบริสุทธิ์บูชาพระพุทธบูชาพระธรรมถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอถึงเมืองแก้วขอแพ้บ่วงมารขอพระพระสิอานตลอดกาลนั้นด้วยเถิดแล้วก็เนี่ยตั้งจิตอธิษฐานเอาเลยนะไปปักตรงนู้นเนาะนะครับปักตรงนู้นนะธูปจุดตรงนี้
นี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับขณะเตรียมรอนะครับรอพิธีนะครับรอหลวงปู่เดินทางมาถึงนะครับ
เอามาอีกเอามาเทียนเอามาอีกนะครับ
มีศิษยานุศิษย์รวมถึงญาติโยมนะครับบริเวณ
อธิษฐานหลายๆท่านนะเอามาตรงนี้เอามาไว้ข้างล่างก็ได้เทียนเนี่ยไว้ข้างล่าง
อำเภอท่าหลวงนะครับตำบลท่าหลวงจังหวัดลพบุรี
เอาจุดข้างล่างเทียนไว้ข้างล่าง
มารอคอยนะครับร่วมพิธีนะครับ
แล้วก็ไปนู่น พี่ดำไปเอาอะไรสีพึ่งมายัง
พี่น้องท่านใดนะครับ FC ได้เข้ามาเมืองแล้วซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้พี่น้องท่านอื่นนะครับ
อ๋อ สีพึ่งเอาสีพึ่งมาหน่อยสิ นะครับแล้วปิดทองไม่ติด
ได้เห็นเลขมงคลนะครับ
นะแล้วปิดทองไม่ติด
เลขมงคล
นะเชิญค่ะ
ในมือนี้นะครับของหลวงปู่เดือนชัยนะครับ
นะ ดอกไม้นะครับเอา
เดี๋ยวตอนนี้รอหลวงปู่เดินทางมาถึงนะครับเราจะพาส่องทะเบียนรถ
เจ้าหน้าที่หาพานมาเจ้าหน้าที่หาพานไว้ใส่ดอกไม้เอาไว้ข้างล่างนี่เลยเนาะนะครับพานแล้วก็ไปปิดทองทางด้านนู้นเนาะ
หลวงปู่นะครับ
คณะกรรมการเอาสีพึ่งมาหน่อย สีพึ่งหรือน้ำมันอะไรเนี่ยน้ำมันมะกอกนะครับที่เราจะ ทยอยเข้ามานะครับยังมีเวลานะครับนะใส่ตู้ตามกำลังศรัทธาไม่ได้กะได้เกณฑ์ก็10 บาท20 บาทเนาะนะ นะครับ
ขอบคุณนะครับ
นะเอานี้นะหลายๆท่านไปปักตรงนู้นเลยนะครับ
FC ครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่วัดท่าหลวงนะครับ
ดอกไม้ใส่พานเลยจ้ะ
เป็นพิธี
ดอกไม้ นะครับบูชาไอ้ไข่ก็นะตั้งนะโมสามจบนะ
ปลูกเสกไอ้ไข่นะครับซึ่งหลวงปู่เดือนชัยนะครับ
อิติอิติกุมารไข่เจดีย์
มาร่วมเป็นประธานในพิธีปลุกเสก
นะครับสมหาเทโรลาภาลาภาพระวันตุเม
นะครับ เรามาร่วมกันส่องนะครับเลขมงคลนะครับ
เอาป้ายมาเอาออกมาเนี่ยบูชาไอ้ไข่มาตั้งตรงนี้
ของหลวงปู่ในวันนี้นะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้ววันนี้ก็วันที่12แล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนเอาอันนั้นป้ายมาคาถามาคาถามาจะได้ไม่ต้องถามผมเอาป้ายมา คณะกรรมการไม่ฟังเลย เนี่ยเอามาที่เนี่ยป้ายเนี่ยผมจะได้ไม่ต้อง นั่นแล้วเรามาตั้งข้างหน้าเลยมาตั้งข้างหน้าโต๊ะแดงนี่ นะครับผมก็จะได้ไม่ต้องอะไรเนาะไม่ต้องกล่าวน้ำนะเมื่อกี้คนไหว้แรกๆว่าคาถาหรือยังแล้วก็ขอโชคขอลาภงวดนี้มาเราจะแก้บนด้วยหนังตะลุงน้องเดียวหรือจะมีลิเก ชัยยามิตรชัยอะไรก็ว่าไป นี่นะครับขอค้าขายเมตตามหานิยมแล้วก็จิตการสำเร็จราบรื่นอะไรก็นี่อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จากมหาเถโล ลาภะลาภาพวันตุเบตั้งจิตอธิษฐานตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้งนะครับเชิญทยอยกันเข้ามานะครับทยอยเข้ามา
นี่ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ทาง เจ้าหน้าที่วัดแล้วก็ศิษยานุศิษย์นะครับ
คาถาเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าหน้าเลยเนาะ
วัดท่าหลวง
ใกล้ใกล้เราจะถึงแล้วครับเดี๋ยว ห้องน้ำอยู่ไหน โอเค นะครับ
ไอ้ไข่รุ่นนี้บูชาเท่าไหร่ครับนี่200นะครับ ไอ้ไข่ครับ200ครับ
นะครับก็แสดงความเข้าใจกันก่อนเนาะ
บูชา 200 ปลุกเสกมาจากหลวงปู่เดือนชัยนะครับ
นะครับอีกสักครู่นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่มาเนี่ยนะครับก็จะให้ท่านเข้าห้องน้ำให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเบาๆเบาๆนะครับเบาๆนะครับไอ้ไข่ไม่หนักอย่างที่คิดนะครับระวังนะครับระวังจะโค่นลงมานะครับเพื่อจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับไม่ต้องไปถึงไหนนะครับนะ ตรงหน้าตาไม่ให้ปิดนะครับเขาเรียกว่าจะปิดโชคปิดลาภไม่เอานะครับตามขาตามหลังตามอะไรนี่ปิดได้นะ ช่วยกันช่วยกันนะครับนะ พอจะได้มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ถ้าพระจำไม่ผิดท่านอาจารย์บิวนะครับนะท่านมีความเมตตาก็ ท่าน เห็นความสำคัญกับทางวัดท่าหลวงท่านจึงได้นำไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์เนี่ยมาถวายกับวัดท่าหลวงเราฉะนั้นเราชาวท่าหลวงเมื่อจะอำเภอใกล้เคียงต้องทนุบำรุงถนอมไว้นะครับก็ขอความกรุณานะครับไม่ต้องไปถึงหน้านะครับเอาข้างล่างพอนะครับเอาแค่ข้างล่างแค่หน้าแค่ขานะ กระจูก็ปิดได้นะกระจูอ่ะ เดี๋ยวฉี่ไม่ออกก็ไอ้ไข่โกติดเนาะ นะครับนะ ช่วยกันเนาะช่วยกันดูแลและรักษาไว้เนาะซึ่งเราหลายหลายท่านนะครับที่บนบานศาลกล่าวและประสบความสำเร็จนะครับนะวันนี้มีโอกาสที่วัดท่าหลวงแล้วก็ขอเชิญนะครับนะ อธิษฐานให้ดีเลยนะตั้งนะโมสามจบนะแล้วก็ คาถาก็ต้องว่าสามจบนะสามจบนะครับไม่ยากคาถาไม่ยากเลยนะครับจะเป็นบาลีไม่กี่ตัวนะครับนะกุมารไข่เจดีย์ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาโต๊ะไปออกให้นั่นได้ไหมเวลาล้วงไข่ก็จะได้ออกไปก็จะได้ไม่สวนกัน กับคนที่เขาจะมาบูชาหรือจะมากราบไหว้นะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาของบนบานศาลกล่าวอะไรก็จะได้ไม่ขัดกันเนาะเอาเจ้าหน้าที่มีโต๊ะอะไรไหมเอาไปตั้งล้วงไข่ข้างหลังอะไรก็ได้นะเราจะได้เดินทะลุออกไปเลย ปิดได้มือปิดอะไรปิดมือปิดเท้า ได้ จุด พระเอกขออนุญาตจุดประทัดไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เป็นการขอร้องนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับเมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่มาเนี่ยเราไม่ต้องไปลงไม่ต้องไปดูวันนี้มีของดีมาบอกแน่นอนเนาะไม่ต้องเข้าไปถึงตัวท่านนะครับนะให้ท่าน สบายใจเพราะแต่ละวัดแต่ละงานที่ผ่านมาเนี่ย ผู้คนจะแตกตื่นนะครับฉะนั้นจึงขอร้องกันเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านบอกว่าช่วยกรุณากันนิดนึงพี่น้องชาวท่าหลวงพูดง่ายนะพูดได้เชื่อฟังฉะนั้นเมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่มาถึงแล้วก็ขอความกรุณาอยู่อย่างสงบนะแต่อยู่กันนั้นอยู่ในที่ที่ท่าน นั่งอยู่หรืออะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับห้ามลุกคือนะครับไม่ต้องนะครับนะขอความกรุณาทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่จะ ให้ความเคารพกับสถานที่ให้ ความเคารพกับพระเดชพระคุณหลวงปู่และก็ศิษยานุศิษย์นะครับที่ท่านให้ความเมตตากับวัดท่าหลวงท่านมาเปิดเนตรท่านมาสวดนพเคราะห์ สวดถอนเรียกว่าถอนเรียกว่าท่านที่โดนคุณไสยไม่ว่าจะเป็นบางครั้งเราดูสื่อต่างๆนะครับนะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่มีเศษตะปูเข้าไปได้อย่างไรได้ใช้สิ่งไปได้อย่างไรโดยที่เราไม่ได้รู้เรื่องเลยบางครั้งมีไม้วิตูนมันก็เรียกว่าเดรัจฉานวิชานะครับบางคนถ้าไม่รู้ไม่ประสบการณ์จะไม่รู้จะไม่ทราบฉะนั้นวันนี้มีโอกาสดีแล้วท่านที่ จะรู้ว่า นะครับแล้วก็เรื่อง เรือกระซิบมาว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประพรมน้ำมนต์ทุกท่านทุกคนนะเดี๋ยวหลวงปู่จะเดินไปหาทุกท่านเลยซัดน้ำมนต์ให้ เดิน ต่อแถวเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลวงปู่ก็จะซัดน้ำมนต์ให้ก็คือปะพรมน้ำมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวของท่านเนาะ วันนี้เป็นโอกาสดีแล้วนะครับ ธูปกระทองเนี่ยนะบูชาตามกำลังศรัทธานะไม่ได้กาได้เกณฑ์นะครับ10 บาท 20 บาทใส่ตู้อธิษฐานไปนะเป็นดอกไม้ นะครับบูชา ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับก็ตั้งนะโมสามจบนะแล้วก็ว่าคาถาที่เขียนไว้นะอิติอิติกุมารไข่เจดีย์นะครับจะมหาเถโร ลาภะลาภาพระวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีย์นะครับจะมหาเถโร ลาภะลาภาพระวันตุเมสามจบนะเอาแต่
นี่คืออะไรครับนี่ เป็นยัน
สองจบพอแล้วนะแสบคอนะ พระเอกไม่รู้ใจกาแฟเนี่ยกาแฟหมดแล้วไงเจ๊ แอนกาแฟหมดแล้วเนาะ หมดหรือยังถ้าไม่หมดเอามาให้โฆษกสักแก้วสุดท้ายจะได้มีแฟนสวย ตาเอกไปเอามาหนึ่งเจ๊แอนชงกาแฟให้เนาะเนี่ยโอ้ เอามาหลายๆแก้วก็ได้เนาะแต่คณะกรรมการวัดไม่มีโอกาสไปเนาะนะครับก็ช่วยกันดูแลนะครับสาธุชนคนใจบุญที่เลื่อมใส บูชานะไข่ก็ดีนะครับมาวัดแล้ววันนี้ ได้สองต่อทางด้านโน้นก็มีอีกที่หนึ่งนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณวัดท่าหลวงนะครับ FC ครับ
นะครับแล้วก็
เป็นงานพิธีปลุกเสกไอ้ไข่นะครับ
รถนะครับนะ เราจะกันไว้ให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สถานที่หนึ่งแต่เจ้าหน้าที่อปพลดูด้วย
โดยหลวงปู่เดือนชัยนะครับธรรมวิจโยนะครับกำลังเดินทางมานะครับตอนนี้รอนะครับรอหลวงปู่เดินทางมานะครับ
นะเจ้าหน้าที่อปพลดูด้วยเนาะ นะครับเดี๋ยวหลวงปู่มาจะสถานที่จะไม่มีที่จอดนะครับแล้วก็ รถคณะผู้บริหาร
เมื่อกี้ทางแอดมินนะครับได้นำพา FC พี่น้องท่านหลายๆท่านนะครับเมื่อกี้ส่องทะเบียนรถ
นะครับเดี๋ยวจะบอก
ที่นำไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่องค์ใหญ่
ของดีนะครับ
มาร่วมนะครับมาร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ
ผมเชื่อใจว่าถูกต้องเลี้ยวแล้วอธิษฐานนะ
ซึ่งเป็นทะเบียนรถ 719 นะครับ นี่เป็นทะเบียนรถของไอ้ไข่นะครับเป็นไอ้ไข่
อธิษฐานนะว่าอะไรเลขอะไรคิดไว้ในใจ
ส่วนทะเบียนรถที่หลวงปู่จะนั่งมานะครับก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าหลวงปู่จะนั่งรถคันไหนมานะครับ
นะ วันนี้นะครับไม่ใช่ลำไยไหทองคำนะแม่นะจดแล้ว
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ
คิดได้เลยนะ อธิษฐานจิตนะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็
งวดวันที่ 19 งวดวันที่16กันยายนนี้นะครับ
ในเลขอะไรก็ไว้ในใจนะไม่ต้องมากนะ
ตอนนี้เรารอหลวงปู่มาก่อนนะครับ
20คูณ 20พอ ไม่บอกให้เล่นหวยนะ
ตอนนี้รู้สึกแดดจะร้อน น่าดูเลย
นะครับมีกับธูปกับ ทองนะ ปิดกันค่อยๆนะปิดกันค่อยๆนะครับเพราะแต่คณะกรรมการวัดเราทาน้ำมันไว้แล้วล่ะนะก็ จะติดได้สักนิดหนึ่งนะไม่ต้องเอื้อมไปถึงหน้านะครับนะปิดหูปิดตานะครับก็ปิดโชคปิดลาภไม่เอานะ นะครับนะ นะครับตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับใครอยากจะได้3ตัวนะจะได้2ตัวแล้วใครจะได้โต๊ะได้ตรงอะไรก็อธิษฐานเอานะแล้วก็ ขันครูนี่ก็อย่าลืมกันทีละเนาะชุดละ100นะปกติละ99 บาทแล้วก็ต่อยอดบนไป1 บาทก็เป็น100 บาทนะครับเพื่อเข้าพิธีนะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะ นะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะ
เดี๋ยวเราจบไลฟ์นี้ไว้ก่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวหลวงปู่เดือนชัยจะมานะครับ
เพื่อเสริมสิริมงคล ในชีวิตของท่านและครอบครัว
เดี๋ยวเราค่อยมา
นะโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่เดือนชัยเนี่ย
ไลฟ์ กันใหม่นะครับไลฟ์ช่วงขณะหลวงปู่มานะครับ
ท่านก็จะมาสวดมนต์เคราะห์กับเกจิอาจารย์อีกหลายท่านด้วยกัน
พี่น้องท่านไหนนะครับได้เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ
ที่เราเคารพกันโดยเฉพาะหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยนะ
เพื่อที่จะให้ FC ท่านอื่น
ใครอยู่ในโซเชียลก็จะรู้เลย
ได้ ชมภาพบรรยากาศนะครับ
ดังไม่แพ้
ที่หลวงปู่เดินทางมาถึงนะครับส่องทะเบียนรถไปพร้อมๆกัน
ในช่วงตะพลตะเป็นตะแต่
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวหลวงปู่เดือนชัย
ไม่ ดังเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงปู่เดือนชัยนี่ก็ดังสุดๆเลยช่วงนี้นะก็มี
เดินทางมาก่อนนะครับ
ลุงพลนะ